สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมากับเครื่องขัดฝ้าหรือผนังนะครับ รุ่น ดี เอส แอล แปดร้อย นะครับ ตัวนี้ความเร็วรอบอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันแปดร้อย รอบนะครับ สามารถปรับความเร็วรอบได้นะครับ หนึ่งถึงห้า ระดับนะครับ มาดูความเร็วรอบนะครับ ผมจะเปิดจากเบอร์หนึ่งก่อน เบอร์สองนะฮะ เบอร์สาม มีตัวเตือนอุณหภูมินะครับ ถ้าอุณหภูมิร้อนจัดก็จะมีตัวเตือนขึ้นมานะครับ สามารถต่อกับเครื่องดูดฝุ่นแบบไร้สายได้นะครับ พวกอุปกรณ์บลูทูธนะครับ ตัวนี้มากับแบต สิบแปด โวลต์นะครับ ระยะการใช้งานสูงสุดนะครับ ก็คือเบอร์ห้า แบต สิบแปด โวลต์ หก แอมป์อยู่ที่ สามสิบ นาทีนะครับ แต่ถ้ารอบต่ำกว่าก็จะยืดระยะเวลาการใช้งานขึ้นไปอีกนะครับ ตัวนี้มากับตัวจานขัดขนาด เก้า นิ้วนะครับ เป็นแบบหนามเตยนะครับ ใช้กับกระดาษทรายหลังสักหลาดนะครับก็เวลาใช้งานก็แค่แปะให้ตรงกับรูนะครับ ตัวนี้สามารถต่อกับเครื่องดูดฝุ่นปกติได้นะครับ ด้านนี้สามารถปรับขนาดคอได้นะครับ ก็จะมีตัวล็อกอยู่นะครับเพื่อขายแล้วก็ยืด ส่วนปลายนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวขัดนะครับ สามารถโยกองศาได้ตามสะดวกนะครับ ตรงนี้โยกอิสระได้นะครับ จะเอียงมุมไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ การทำงานก็จะเป็นแบบหมุนวนนะครับ เป็นแบบหมุนนะครับ หมุนไม่ได้สั่นนะครับ อุปกรณ์เสริมก็จะมีชุดแปรงขนเล็กอีกชุดหนึ่งครับ อยู่ด้านนี้สำหรับกวาด ตัวท่อดูดฝุ่นสามารถถอดได้นะครับ ตัวนี้โดยการหมุน เพื่อทำการเป่าฝุ่นทำความสะอาดหลังจากเสร็จงานนะครับ ถอดเป่าได้นะครับ ตัวด้ามจับนะครับ ก็จะมีสวิตช์ล็อกปุ่มกดไม่ให้กดได้นะครับ แล้วก็มีตัวล็อกปุ่มกดอีกครั้งหนึ่ง สำหรับการทำงานต่อเนื่องยาวๆนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตัว บี แอล Motor นะครับ มอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับ จะสามารถทำงานได้กับฝุ่นได้ดีขึ้นนะครับ เพราะตัวนี้จะไม่มีประกายไฟหรืออะไรนะครับ เวลาขัดก็ระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับ ส่งกำลังได้ดีกว่านะครับ ครับ สำหรับการใช้งานของรุ่นนี้นะครับ ก็จะเหมาะกับการขัดผนังหรือฝ้านะครับ พวกแผ่นยิปซัมนะครับ พวกนี้เพื่อขัดเรียบเพื่อการฉาบหรือการทาสีนะครับ เป็นผนังเบาเป็นหลักนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนในงานขัดปูนก็ต้องไปหาเลือกกระดาษทรายที่สามารถขัดปูนได้นะครับตัวนี้สามารถทำได้เช่นกันนะครับ เหมือนเครื่องขัดปกตินะครับ ขึ้นอยู่กับกระดาษทรายนะครับเป็นเมน เพราะตัวนี้ถ้าเป็นเมนเครื่องจริงๆมันก็คือกระดาษทรายขัดพวกฝ้าหรือยิปซัมนะครับ เพื่อในการกลบรอยและในการทาสีให้มันได้เรียบเนียนขึ้นนะครับ ข้อดีของมันก็คือสามารถยืดตัวมันเองได้นะครับ สามารถอยู่ที่มุมไหนก็ได้ครับ เพราะคอมันสามารถโยกได้อย่างที่เห็นนะครับ ฉะนั้นมันจะเข้าถึงได้ง่ายกว่าแล้วก็อีกระบบหนึ่งก็คือถ้าคุณต่อกับเครื่องดูดฝุ่นเนี่ย เวลาคุณขัดฝ้าหรืออะไรตรงนี้ตัวดูดฝุ่นมันจะเก็บฝุ่นในระดับหนึ่งโดยที่ไม่ต้องตกมาใส่หัวคนขัด เพราะเลยปกติเราถ้าเราใช้มือเนี่ยฝุ่นจะเต็มหัวเลย พวกนี้ก็ตัวนี้ก็จะคุมได้ในระดับหนึ่งนะครับ ยิ่งถ้าเครื่องดูดฝุ่นแรงขึ้นตัว ดูดก็จะทำงานได้ดีขึ้นนะครับตัวนี้การดูแลรักษาหลังจากการใช้งานเสร็จสิ้นนะครับเป่าฝุ่นทำความสะอาดมันด้วยนะครับเพราะบางทีถ้าฝุ่นมันไปตันอยู่ในท่อพวกนี้มันจะการดูดฝุ่นเนี่ยครั้งต่อไปมันทำงานได้ลำบากนะครับหรือการแข็งตัวของตัวฝุ่นที่อยู่ข้างในเนี่ยเวลาโดนความชื้นมันก็จะเป็นก้อนแข็งๆพวกนี้มันจะทำให้ท่อตันได้นะครับฉะนั้นก็พอเสร็จงานก็เป่าทำความสะอาดมันซะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ